สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ ดูนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์นะคะ และอาจารย์ท๊อปนะคะ ทำไมมันไม่มีอ่ะ มาไหม มาละ นะคะ ทำไม อันนี้ ยังดูอยู่ปะ
กดแชร์ออกไป
อันนี้ดูอยู่ปะ
ไม่ดูแล้วปิดไปเลย
ไม่ต่อเนื่องเหรอ
ไม่ต่อเนื่องไม่เป็นไรปล่อยเลย
รู้ท้องมีเสียงด้วย ได้ยินปะ
ได้ยิน มันหิว
ไม่ใช่หิว น้ำอะไรพวกนี้ อาหารอะไรพวกนี้มันไหลลงไหลลง ไหลลง
มันต้องการบริโภคเยอะๆ ทุกอย่างต้องเยอะๆ
จริงเหรอท๊อป
ใช่
ท้องโอเนี่ยนะ
ใช่
รู้ได้ไง
กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,900
9,900
99 แชร์เพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วค่ะอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามเขาเจอ
้ ว
9,999 ไปเขาออกเลยอ่ะเมื่อกี้คน ออกไปแล้วอ่ะ เซ็งเลย
เร็ว
เมื่อกี้ยังมี ขึ้นมาหน่อยแล้วพอบอก 9,999 ปุ๊บก็หายไปเลยแล้วก็เหลืออยู่แค่เนี้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะ ดูดวงไพ่ยิปซีคนละหนึ่งข้อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอย่าถามสองพยางค์นะคะการงาน มีปัญหาเรื่องการงานอะไรถามมาเฉพาะเจาะจงนะคะ การเงินอย่าถามการเงินสองพยางค์ มีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องอะไรถามมาเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ ความรักนะคะขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
ดูดวงจ้ะให้คนละหนึ่งคำถามกดแชร์ให้ด้วย นะ
ความรักสถานะโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน
ผู้ชายล่ะ
เป็นผัวน้อยผัวเก็บผัวแกะแอบผัวซ่อน
เด็กเอ็น รวมไหม
ดูหมดอะมา
เด็กเสีย
เดี๋ยวปอมแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถามทำไมอ่ะ โอ้ก็พิมพ์ในปักหมุดแล้วไง เดี๋ยวมันไม่อยู่
อ้าวเขามาถามไง
สองกลุ่มนี้เหมือนกันเลยป่ะ ดูดวงฟรี มันก็คล้ายๆกันนะ อพญานาคไม่เกี่ยวนะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้้วชื่อเล่น
แชร์แล วชื่อเล่นอายุคำถาม
คำถาม อายุ นั่นแหละนะ ลุยเข้าไป
ดูดวงไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แต่อย่าถามสองพยางค์นะคะการงานการเงิน ความรักอย่าถามสองพยางค์ถามแบบ เฉพาะเจาะจงนะคะเจาะเรื่องๆไปเลย มีปัญหาเรื่องการงานอะไรก็ให้บอก มีคนถามไหมยัง
เขาไม่ได้ถามอะไรเขาบอกพี่ทำอะไรกันครับ
ฮะ
เขามาถามว่าพี่ทำอะไรครับดีกว่านี้ก็คงผีแล้วแหละนะแปลว่าเขาก็คงเข้ามาด้วยความไม่รู้หรอมั้ง
ไม่เคยเห็นดูดวงกันเหรอ ไม่เคยเห็นหมอดูเขาดูดวงกันเหรอ
เขาคงไม่ค่อยรู้เรื่องหรอมั้งเขาเลยถามแบบนี้เอา ว่าไป อ่ะแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะเข้ามากันได้คนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ มีหลายลูกตานะจะถามก็ถามได้เฉพาะตอนที่มีคำว่าสด ถ้ามันไม่มีคำว่าสดแล้วก็ถามไม่ได้นะอันนั้นไปดูเป็นส่วนตัวมีค่าครูนะถ้าเกิดว่าถามนอกเวลา ตอนเนี้ยมีเวลาอยู่ถามได้ นะ
รู้สึกไม่ค่อยจะเป็นอะไรเท่าไหร่ พิมพ์ก็ผิด โปรไฟล์อะไรเหรอ ทำไมไม่เห็นมี อะไรเลยอะ ตรงเนี้ยแชทสด เข้าไปดูหน่อยดิ อ่ะเนี่ย
อ๋อ เด็กไม่รู้เรื่องเลย
น่าจะเป็นคนต่างชาตินะ เนี่ยต่างชาติอะไรอ่ะชาติอะไร ลาวป่ะ เนี่ย เพื่อนเขาอ่ะ
เออน่าใช่
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องสนใจหรอกปะ เรา ทำรายการเราให้ดีก็พอ
อะไรวะเนี่ยเพิ่งเคยเห็น เธอเคยเห็นไหม เนี่ย
อะไร โกโก้เย็นไง
เนี่ยโอนติง
เขาไม่มีไง เขาไม่มีเครื่องทำความเย็นเขาต้องไปทำอย่างนั้นน่ะ
ไปถึงตรงนั้นได้ยังไงวะ
เร็ว แปลว่าแฝงเข้าไปตามกลุ่มทั่วไปหมด ต้องเข้าใจจุดนั้นก่อน กดแชร์เข้าไป เร็ว นะ มาเร็ว กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่าเอามาแล้วค่ะ แชร์แล้วค่ะฟ้าใสแชร์แล้วนะคะไม่ได้บอกอายุมาพรุ่งนี้ไปขายของจะขายดีไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ
ไม่ได้บอกว่าขายอะไรนะคะ
จะขายได้อยู่มั่งนะ
ไพ่บอกว่าได้งานได้น่าจะได้เงินน่าจะขายได้
ได้อยู่มั่ง
โอ้ว่าโอ้กินมะม่วงดองเยอะไปแล้วอะ
แล้วก็พอ
พอไม่ต้องซื้อมาแล้วนะ ถ้าโอ้อยากซื้อเดี๋ยวโอ้ไปซื้อ มะม่วงเบาจิ้มพริกเกลือเนี่ย ที่นั่นอะ แต่ไม่รู้มันของใหม่ไหม มันไม่น่าจะใหม่เนาะ ของดองมันก็ไม่ใหม่อยู่แล้วเนาะ น่าจะเก็บได้นาน คือกินมากไม่ดีไงเดี๋ยวกลัวแบบว่า อาการอะไรมัน จะกลับมา ซีดอะซีดอะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถาม
นะหรือเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบหัวแอบหัวซ่อน ก็ว่ากันไป เอาละเวลาหมดลงแล้วโดยมีอาจารย์โอ้มาเป็นประธานท่านประธานสูงสุดก็ได้เป็นประธานกันไปหมดแล้วณบัดนี้ ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานได้ที่ท่านประธานสูงสุดพิเศษ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา และขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับนะ
<coughs>
แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับบารมีจอมเทพเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 และ ID ราย AJTOP19 ไปแล้วนะครับหมดเวลาแล้ว